กูรู้แล้วทำไมมันมาพิมพ์ช่องมึงพ่อไม่อยู่ไงพิมพ์ได้แอบแอบเปิด
<laughs> แจ่มจริงเออแจ่มจริงแจ่มจริง คนที่เล่นคนที่เล่นคนคนแรกอ่ะคนที่เล่นติมอ่ะ เด็ด คือคนติดตามแบบหกแสนอ่ะในเฟซอ่ะ คือเฟี้ยวเลย จริง แบบเฟี้ยวเลยอ่ะ เออ ขอวาร์ปขอวาร์ป กูเคยให้วาร์ปไปแล้วเดี๋ยวแสดงพวกมึงไม่ดูช่องกูอะดิ
เบนแข่งยัง
แข่งอยู่เนี่ย เฮ้ยผมไอ้กูเจอคนที่แบบว่าใช่เลยว่ะคนเนี้ย
มึงก็ไล่หัวเขาไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
หัวให้ตาย
เออหัวให้ตายเลย ต้องตีก้นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหี้ย ไม่ไหวกับไอ้เหี้ย
นี่ไงกูแทงก้นไปแล้ว
ไอ้เบนซ์ดูด stamina ดูด stamina นี่คือต้องเอาไอ้กลมๆเป้าไปจี้ที่ตัวมันเหรอ
อะไรนะ
stamina
ใช่ใช่ใช่ต้องเล็งอ่ะ
เล็งแล้วต้องต้องกดอะไรป่ะหรือว่าปล่อยมันเลย
เล็ง เล็งเล็งเฉย
这边有那个啊，
哎，一楼大厅的那个小房间有那个哦，
那个，
啊，
一楼大厅小房间。
好好好，
空白哦，好的。
好，我等下把东西丢下去。
OK OK。
嗯，成语区也有一个，
哎，鬼在我这，鬼在我这。
好。
这两区有点近。
丢了，是针，
在在在在哪儿？
我丢到楼下的小房间去了。
好嘞。那里。
没关系，你在哪里啊
我在
我在一楼大厅。
在这边，在我这边，鬼在我，鬼在我这边。
？OK OK，好，拿给你。
大厅好像没有香炉。
哎呀，怎么搞？
哎呀，
哎，
不行啊！
有针哦，有针哦，有针哦。
针哦，有针哦。
一楼大厅。
ถ้าเรารอมันอีกเท่ากับเราเสียหนึ่งชั่วโมงไปเสียเวลาไป
เขายังไม่มีกล้องเลยคนนี้
เดียวเนี่ย
แสดงว่าเขาหยิบของอย่างอื่นไปแล้ว
เราเสียหนึ่งชั่วโมงไปกับมันคนเดียว
เบาได้เบาเอ้า
มันก็ยังไม่มา
อะไรวะก็เมื่อกี้เอามีดแทงไปอ่ะมันเขาวิ่งหนีเขาหันหลังให้อ่ะมันก็ปกติปะ
รับขึ้นแล้ว ก็ตี
ทราบเปิดก่อนเลยคนแรกแต่ละ
หัว มุด จุดเด็กกัวเป็นหนึ่งทีก่อนโดนไปตาย
มีคนหนึ่งที่ช้า อะไร วิไล ภูไทยนะ
ให้เบนไม่ซ้ำเขาว่ะมึงคิดว่าไงไว้ก๊อฟ
เอาก็มีน้ำใจบ้างดิกระชับมิตร
โหไอ้ทีเมื่อกี้ไม่เห็นน้ำใจเลย
ซ้ำอะไรวะ เอ้าไอ้สัสทีเมื่อกี้มันโหดอ่ะมึงจะเอาตังค์ไหมโอ้โหไม่ต้องเอาตังค์ไปกูว่า
ไล่ตัด เอ้าเกี่ยวอะไรอะเกี่ยวอะไรกับไม่เอาตังค์อีกวะไอ้เหี้ยมึงมึงมึงต้องเป็นวิญญาณสวมวิญญาณนักฆ่าดิวะ
สมวิญญาณนักฆ่าอะไรก็เกมเมื่อกี้จริงจังไงมึงดูดิเขายังไม่ขึ้นที่สวนไม่ได้เลยโซ พระเจ้า
อ้าวเฮียทำไมกูว้ามาตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยไปไหนหมดวะ ใช่ใช่ต้องกระชับครับอย่างนี้ต้องกระชับ กระชับพื้นที่ <laughs> พี่
ความกระชับความสัมพันธ์ในสัตว์
ต้องกระชับพื้นที่อย่างเงี้ย
อย่างเหี้ยเลยกระชับ ไม่ไหววะ ใครพิมพ์วะกระชับพื้นที่อ่ะใครพิมพ์
เปิดการ
กูแบเลยนะช่องไอ้เบนซ์อ่ะใครพิมพ์แบบนี้
ที่การตรงนี้
ก็พี่เบนพูดเองพี่เอ
ใช่เหรอ
เออทะลึ่งเกิน
ทะลึ่งเกิน
เอ้าไอ้เหี้ยกูกระชับพื้นที่มันจะเรื่องตรงไหนเนี่ยพวกมึงไหวปะเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ไม่ไหววะ
ที่นั่นอะไรน่ะใครวะ
กูแค่บอกกระชับพื้นที่กูผิดอะไรเนี่ย อะไรของพวกมึงวะ
เสียงพี่มันไปแล้วไงเสียงพี่มันคิดอะไรสักอย่างอ่ะ
ไอเนี่ยใครวะ
ไม่ได้คิดกูขำเฉยๆโอ้โห
ใช่
กดซี
เห็นผู้หญิงสวยๆไม่ได้เลย
ทำอะไรสักอย่างโอ้ยกูไปล้างล้างกูไปล้างตูดลูกมาเมื่อกี้คือแบบเอ้ยเอ้ยตัวตัวบักตัวเหี้ยอะไร
โอ้ย
เราเกมไป
คือกูเป็นแชมป์แน่นอนเลยว่ะ
เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับล้างตูดวะ
เห็นเห็นผู้หญิงสวยๆไม่ได้เลย
ตามพระแดง ไม่ไปเงาะไปเหี้ยอะไรตัดของพระแดงเหี้ยอะไร
อุ้ยโอ้โหกดไม่ทัน
มึงมีสงกรานต์อีกเหรอ
ลาคนนู่นเลย
อุ้ยตีโดน
มันจะอยู่นี่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาให้ตายเอาให้ตาย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เก็บกดเกิน <laughs> มาเล่นผีมาทำไมไม่เล่นผีวะ
เอาให้ตาย
ต่อต่อโดนสายสิญจน์หน่อยวะ เจาะเข้าไป
ไม่รู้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  ไอ้เหี้ยแต่มันพูดตามที่หายเลย นี่กูมาพา นี่กูมา อ้าว ฮะ
คนนี้เก็บเป็นคนสุดท้าย
ที่ไอ้นี่กูจะมาเล่นทำที่อะไรเสียเวลานะ
ตีให้เจ็บก่อนหน่อยตีให้เจ็บก่อนหน่อยตีก้นโอ้โหไม่ตีก้นเหรอวะ
ก็มันเปิด
เอ้าไอ้เหี้ยโดนถ่ายรูป
ไม่มี
เอาไปเปิดประตูใส่หน้ากูด้วย เกเรเกเรคนนี้เกเร
ได้แล้ว แต่ว่ากูไม่มีความรักเลย
แต่แต่มีหน้าหมดแล้ว
เขาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ป่ะ
อะไรอ่ะ
เอาคนไหนก่อนดีวะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรถ
เอาทุกทุกคน
แล้วดูดิพี่พี่เอพี่เบนเก็บคนสุดท้ายแจมแจมเอาไว้พี่คิดว่าไงวะ
เฮ้ย หน้า
ใช่เหรอเออ
เอา
เออ
ไม่ <laughs> คนนี้มันถ่ายรูปไงก็ต้องฆ่าเขาก่อนใช่ป่ะพี่เอก
เย็นที่บ้านที่บ้านที่บ้านมีโซฟาที่บ้านมีโซฟาปะ
ไม่พี่ พี่พูดอยู่อ่ะ
สวัสดีครับ
มีปะ
อ้าวทำไมอ่ะมีพี่
เอาหมอนเอาหมอนผ้าห่มไปวางไว้ตรงนั้น
ทำไมอ่ะ
ให้มันนอนตรงโซฟา
ไอ้ยกูได้กุญแจมาแล้วเว้ยแต่ไม่รู้ว่าเปิดไง
คนไหนแจ่มเห็นไหมเขาไม่ไปตีคนแจมแจมเลยตีมอ่ะ
น่าใช่
เขาปล่อยตีมให้เดินอยู่ในแมปปะพี่
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ย
โอ้โหแต่มีหน้ายาแม่งสุดจริงว่ะ
ชอบแรงแก ชอบแรง ไหนไหนไหน ไหนอะ
เฮ้ยคนนี้เขามี perk จุกเด็กด้วย
ไม่เห็น
เอาแล้วของ
หมดแล้วมั้ง
เดียว
วิ่งมาบัง
stamina
ได้คนเดียวไอ้สัส
บัง มีเลือดน้อย
มึงน่าจะให้กู เกมมันกวนส้นตีนนะเว้ยใครที่อยาก
เฮ้ย
ไปต่อว่ะไปต่อว่ะ เฮ้ย เอออยากดูคนแต่ละคนดิที่แต่งตัวเหมือนโจรที่หายเลย
อะไรวะเนี่ย เอ้าดูดิ
ไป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 เหี้ยแมนซิตี้ปะ
บัก
แมนซิตี้เจเบรกวะเนี่ยเหี้ย ปนปนปนนะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหววะ
ดูของกูสิ
อันเนี้ย ต้องตีเขาเหรอ
ไหนตรงนี้
อ๋อโอเคหายแล้ว
ไหนไหน ก็ทำอะไร ไหนอยู่ไหน ไหนอ่ะ
ถ้าจะขนาดนี้ไม่เมื่อกี้มันไม่ขำเหรอขำป่ะเมื่อกี้ เอ้าหายเจ็บแล้ว
มึงเอาตรงนี้ออกไปดิเฮียกวนตรงนี้
开箱子不能做任何事，然后我连方向都不能调。我的天哪！干！我现在，我这局一直这样欸，我这局一直卡 bug 欸，我现在东西也不能捡，也不能用。
什么bug？那我们刚刚
你哇，你下来，哇哇哇哇！你下来楼梯，下来楼梯。
我去给鬼砍好了。
对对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 。
对，快砍我，砍我啊！砍我啊！
我也
<laughs> 我想解除这个这个这个 bug，快砍我啦！砍我啊！
他在看你。
怎么回事？
好，好了，我我哎、欸，我有恢复正常吗？
你还没好，你还没好。
没有啊！现在是三小啦，鬼也不会动。
怎么
怎样？你们你们出了什么问题？
我们每个人都bug 啊，
你们赶快做你们的事情，我们两个在这边
我没办法做事
这这
鬼在
啊。
局应该要重来了吧？
看着他卡
有，我在拜拜了。
这样子。OK OK，好了好了好了，他砍到我了，正常了正常了，
好了吗？好了吗？
啊，
气死，真吐血。
真的不行，
他们把重这样子会不会判重来啊？我不知道，
<laughs> 不知道哎、欸。
不知道哎、欸。
这太严重了啦。
เอาตรงนี้มึงล็อก ไม่ตรงนี้มึงต้องเอาเอาดันออกดันออกตรงนั้นจะเปิดได้
ไอ้เหี้ยขับเลยสัตว์
นี่มึงดันเข้ากันนะ
เอามานี่เลย เฮ้ยไปตีคนนั้นให้เจ็บไว้ก่อน
นี่มันดันได้นะเว้ย เออรู้ช่างแม่ง ไปไปไปเราไปกันดีกว่าเราไม่เสียแต้มแต่วิ่งไม่เสียแต้มไม่น่าหรอกไอ้เหี้ย
จะแปะยันเหรอ
เดี๋ยวก็
对啊，
给我，给我！
可能要反应一下，
我找不到金色箱子哎。
这样没办法玩啦。
哎，我又卡 bug 了啦！
哦，真的假的？
我要卡bug
我又
我在
了啦！
卡了，真的。
<laughs> 我也卡 bug 了。
哦。
เหี้ยอันนี้มันห้องเดิมนี่หว่า
ไหน ไปเหี้ยละ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
มึงอยู่ชั้นอะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมี stamina ไอ้สัส <laughs> มันเหนื่อยด้วย มันมีเหนื่อยด้วย เฮ้ยมันต้องหาเลขมันต้องหารหัส เออนะมันขึ้นหอบเว้ยแต่มันไม่ขึ้น stamina
ปล่อยปะพี่เอกคนท้ายต้องปล่อยปะ
อืมห้าเราสวมสวมวิญญาณนักฆ่าหน่อย
เฮ้ยเขาได้ยา
เหมือนพันแผลไอ้สัตว์
กูฆ่าไม่ได้แล้วพี่เอกเขาไม่เจ็บ
เฮ้ยกดคลิกขวาในการในในการนี่เว้ยเอา
เฮ้ย ไม่วิ่งมาวะ
อ่าลากของ ไอ้เหี้ยแล้วพวกเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เขาเยอะ
อะไรวะ ตอนนี้ก็ ชะโงกเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เอ้ยในเมื่อมันมันมันในนี่ได้ใช่ปะดูดูดูกูกูอะไรไอ้สัตว์ ไอ้กูอะไร ไม่ใช่กู ออกไป เฮ้ย นี่ประตูเดินเลยครับ นี่ไงนี่ไงเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดก่อนเลย อะไรวะ
พี่เบนก็ให้เขาฆ่าซะอย่างนั้นน่ะถ้าพี่เบนจะทำอย่างเงี้ย
เอาก็ปล่อยเขาคนหนึ่งเราชนะแล้วเราเกมมันเกมสามสามพัน
ตั้งได้ด้วยเหรอ
对对，然后
连没有，我刚连拿道具都卡，
开，你快开门！你开门！你开那个传送门出去，
开门开门，
我连拿道具都卡。
拿那个符，然后你贴那个门，你贴那个门，然后赶快下去，跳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 下去，然后快去开那个门，去开那个传送门。你有没有看到一个符号？
下去下去下去，在在
逃生口，
OK，啊，
逃生口的符号，
好卡哦！
年卡。
那个地板紫色的可以拿哦。
我知道，我刚刚一直拿不起来，你知道吗？超卡，逃生
你的右手边
去找门去
口在哪？
楼上，
找门，
啊，
要贴哦，要贴，可以贴，
在二楼，在二楼，在二楼。
要贴可以贴。
可是不行贴，
这边不能，这边不能，这边不能。
等一下，等一下，
你去找门的地方，然后快到门的时候你再贴。
他贴错边的，哎，贴贴贴贴贴，很好，很好，很好，找门找门，
可以，贴完了，可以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 ，喝完高歌离席， <laughs> 高歌离席，哇，你超卡的。
哦，可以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 
我
他
吧？
超卡的，我
超卡哎，
看你们
你
真的超
好卡。
再拿一块，
很好很好，
卡的。
再拿一块，哇，没关系没关系。你知道门在哪吗？
直直走，
等等等，等一下，等一下，哎，传送门，
那鬼是在
可以吧？来得及吧？来得及吧？
他想给你一分，他想给你一分。
来得及吧？哦，可以，
哦，好卡哦。
哦，卡到不行啦！ <laughs>
อืม
เกมสานสัมพันธ์
เราได้ของของ
แล้วเกมสานสัมพันธ์อะไรวะ
สัมพันธ์ อืมก็ดี ก็เลือกก็เลือกคนสัมพันธ์นะอืม
<laughs> ไม่ก็คนนี้เขาเหลือคนสุดท้ายพอดีทำยังไงแล้วเออ
ไม่พอดีอ่ะพี่เลือกเอาไว้แล้วอ่ะ
ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่มีไม่มี
ไม่มีใครเลือก